โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่ผมวันนี้ MON HAR BOB นะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนหาเคียวใหม่นะครับผมเคียว Halloween นะครับผมเป็นเคียวกระดูกนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมวันนี้ผมก็ จะมาลองใช้ให้ดูนะครับผมแล้วก็จะมาลอง damage แล้วก็บอกวิธีการหาด้วยนะครับผมว่าหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับ ก็ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็สวยเอาเรื่องเลยนะครับการถือดาบก็เราจะนั่งอยู่บน เคียวนะครับผมแล้วก็ลอยตัวนะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมผมชอบมากเลยนะครับ ก็ ดูดิเข้ากับอวตารผมมากเลยนะ <laughs> เหมือนกับอาจารย์เต่าอะไรสักอย่างนะ ก็มันจะเป็นเหมือน วัว กระดูกวัวหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปลอง damage กันดูนะครับเวลาเวลา dash มันจะหมุนตัวด้วยนะ dash มันจะไวขึ้นนะครับผม ดูนะครับ อ่ามันจะดูไวขึ้นนะครับเวลา dash อะ เห็นไหมครับ มันจะไวขึ้นเห็นไหม การ dash บนพื้นนะมันจะไวมาก ต่างจาก การ dash เท่าไหร่ หรือความเร็วอาจจะเท่ากันผมไม่แน่ใจนะ อาจจะคิดไปเองหรือเปล่า โอเค ผมอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะก็ลองไปใช้ดูกันได้นะครับผมก็ ตีธรรมดานะครับ เออเออเดี๋ยวแล้วผมผมลืมไป เดี๋ยวลอง damage ธรรมดานะครับอ่าประมาณ สองพันสามร้อยเก้า นะครับผม ตีธรรมดา แบบไม่สวมฮาคินะ เดี๋ยวมาลอง damage skill Z นะครับก็จะอยู่ที่เท่าไหร่ค่อนข้างสวยเลยนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบห้า ไหนลองใหม่ หมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบห้า ก็แรงเอาเรื่องอยู่นะ skill X ห้าพันอีกเหรอ skill X อะ skill X อ่ามันสามารถถ้าโดนแล้วสามารถล็อกเลยนะ ถ้าโดนแล้วมันล็อกศัตรูเลยนะ เดี๋ยวลองใหม่ครับ เดี๋ยวแอร์ น้องๆก่อน เดี๋ยวลองใหม่นะ เอ่อเปิ๊บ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 ประมาณหมื่นหมื่นหมื่นสามหกร้อย ยี่สิบสองนะครับผม อ่า ประมาณหมื่น สามหกร้อยยี่สิบสองประมาณนั้น ลองใหม่ ใช่ครับหมื่นสาม หกร้อยยี่สิบสองครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลองสวมฮาคิดูกันบ้างนะครับผมก็ออร่าก็สวยเลยนะครับผมเหมือนมีเปลวไฟสีดำนะเดี๋ยวลอง damage ดูก่อน อ๋อสองพันสี่ร้อยยี่สิบสองนะครับผม เฮ้ย สองพันสี่ร้อย ยี่สิบห้า มองไงว่ายี่สิบสองนะครับอ่า แรงอ่าแรงกว่าตอนที่ยังไม่สวมฮาคิอยู่นะ แต่ว่าแรงไม่มาก โอเคลอง skill นะครับผม หมื่นแปดนะโอ้โหเพิ่มมาเยอะเลยครับผม skill Z นะเพิ่มมาเยอะเลยอะลองใหม่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมื่นแปดกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวลอง skill X บ้างนะครับผมว่าจะแรงเท่าไหร่นะ โอเคปึ๊บ หมื่นสี่พันสามร้อยกว่านะครับผม ก็แรงกว่า ก่อนหน้านี้มากเลยนะครับ เวลาส่งฮาคิแล้วค่อนข้างแรงเลยนะ เนี่ยครับ skill ค่อนข้างสวยแล้วก็แรงนะครับผม อ่าสวยใช้ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปหาอ่า เคียวนะครับผมว่าหาได้จากที่ใดบ้างนะครับผมก็ โอเคเดี๋ยวผม อ่าไปที่เกาะอีเวนต์เลยนะครับผมก็ไปเลย โอเคเกาะอีเวนต์โลกสามก็จะอยู่ข้างหน้าเกาะแรกเราเลยนะครับผม ทางไปเกาะลิงนะ มันจะอยู่ระหว่างกลางแม่น้ำนะครับผม อ่านี่ครับผม เหมือนกับโลกสองเลยนะเหมือนกับโลกสองเลยนะ อ่า การหาเคียวนะครับผมอ่าอย่างแรกเลยนะครับผมเราสามารถ craft มันได้นะครับผม อ่า craft อ่าก็จะอยู่ตรง เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผม คือ อ่า มันจะสามารถตีจากเจ้าทะเลนะครับผมมีเจ้าทะเลที่เกิดจากเกาะนี้นะครับ อ่าเป็นเจ้าทะเลโครงกระดูกนะครับผมเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับผม อ่าที่เกาะนี้เลยนะครับ แล้วก็เราก็สามารถคราฟเอาได้ด้วยนะครับผมแต่วัตถุดิบก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับผม อ่า เราสามารถคราฟได้จาก เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ อ่ากดเข้าไปคุยกับเขาครับแล้วเราก็สามารถคราฟค้อนคราฟของแต่งทุกอย่างได้นะครับ ของอีเวนต์ Halloween นะครับผม เราก็ดูวัตถุดิบได้ อ่านี่ครับผมเคียวก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผม วัตถุดิบ บอกเลยอย่างอ่า candy กับกระดูกไม่เท่าไหร่นะ แต่หางไฮด้าสองอันกับคลิปเช่าสิบอันนี่มันก็ ค่อนข้างที่หนักหนาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ โอเคก็ลองมา craft ดูได้นะผมก็มีหลายอย่างด้วยนะครับผมอะไรที่แบบว่าเครื่องประดับอะไรที่เรายังไม่มีนะครับผมตีแจ็คแล้วมันไม่ drop ถ้ามีวัตถุดิบมากพอก็สามารถ craft ได้นะครับ ผมก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเคียวนะผม โอเค เอาละครับผมเดี๋ยวผมจะมาลอง พี วี พี ให้ดูนะครับผมว่ามันสามารถ พี วี พี ได้หรือเปล่านะครับผมว่า พี วี พี จะดีไหมนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับผม เดี๋ยวหาน้องมา พี วี พี ด้วยนะครับ โอเคได้น้องนะครับ มา ผมจะมาลองให้ดูนะ combo ที่ผมใช้ก็จะเป็นผล love กับ หมัดอิเล็กโตนะโอเคมา ลองสังเกตดูนะครับผมว่าผม พี วี พี ยังไงนะผม นี่นะครับ สกิล X สาม ถ้าโดนแล้วลากได้เลยนะ ลากศัตรูได้เลยนะ ถ้าโดนนะ อันนี้ก็คือเจาะทะลุฮาคิเลยนะครับผม อ่า สามารถ ล็อกแล้วครับผม สามารถเหวี่ยงลงมาจากพื้นได้นะครับผม นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม มันก็สามารถ พี วี พี ได้นะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนนะครับ ว่า จะนำไปใช้ อ่า ประยุกต์ใช้ยังไงนะครับผม แล้วแต่สไตล์แต่ละคนเลยนะครับผม โอเค มาใหม่ครับ มา ก็ลองดูการเล่นของผมดูนะครับผม แล้วก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูได้นะครับ ว่าเคียวมันสามารถ จะไป combo กับอะไรได้บ้างนะครับ ก็ combo ผมก็จะมีประมาณนี้แหละครับ ไม่ได้อะไรมากนะครับ โอเค น้องอยู่ไหน อยู่นี่ ผมสั้นด้วย อ่า อันนี้โดนนะครับผม ถ้าโดนนี่คือแบบจบเลยนะ มันล็อกเลยนะครับ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โดน เคียวไป แป๊บหนึ่ง มัน Electro Shot หนึ่งที ดูดมาหนึ่งที เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับผม สำหรับการ พี วี พี นะครับผม เอาละครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม สำหรับเคียวใหม่นะครับผม ทุกคนได้กันยังครับผม ก็อย่าลืมไปหากันนะครับผม ก็ เคียวใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับผม กับวิธีการหาแล้วก็รีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวไว้ผมจะมาทำคลิปล่าให้ดูนะครับผมว่ามันล่าได้จริงหรือเปล่านะครับผม ก็ โอเค สำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม